ไฟต์เตอร์มวยไทยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา สองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
พีเคแดนใจมวยไทยยิมครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราที่นั่น
หลายคนครับ
ก็พวกในค่ายช่วยกันนะเนาะ
ครับผม
เราตอนนี้อายุเท่าไหร่
สามสิบสองครับ
เราสูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณหกสิบแปดกิโลครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับปิตัน
ครับผม
เคยเจอกันมาไหม
ไม่เคยครับ
เป็นไฟต์แรกเลยแล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ครับผม เขาก็เคยดูครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
มวยจุกจิกครับ
อืมแล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ดูอีกทีเดียวครับ
ก็ค่อยๆไปเรื่อยเนาะอย่างละไฟต์ล่าสุดนี้เรามีต่อยบ้างยัง
ครับ เพิ่งไปต่อยช่องสาม
ที่ตั้งแต่โควิดมา อ๋อไปต่อยช่องสามมาวันนั้นเป็นไง
ชนะคนเอกครับ
อืมวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสี่เอ็ดครับ
แล้ววันนี้
ร้อยสี่สองครับ
ก็ไม่มีปัญหานะน้ำหนักสบายๆ
ครับผม ครับ
อืมวันนั้นชนะพลเอกนี่ชนะแบบไงขาดเลยหรือว่า
ชนะที่ชิงแชมป์ช่องสามครับ
อืมคือเล่นขาดเลยป่ะวันนั้น
ครับ
อืมแล้ววันนี้เรามาเจอกับพี่ตัน
ครับผม
ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะเรื่องน้ำหนักเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
นครศรีธรรมราชครับ
อ่าฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ขอเป็นกับชาวนครศรีธรรมราชช่วยเป็นกำลังใจผมด้วยครับ พี่น้องแฟนมวยทุกภาคเลยครับ
เป็นที่แน่นอนครับผม